ค่อยๆหล่นแล้ว
ไม่หล่น
หล่น
มาไหม
ทยอยสิ
ไม่ได้ยอย นี่ไงทยอยแล้ว เออ
เดี๋ยวช่วยตากด้วยนะครับ
ไม่ช่วย
ช่วยสิครับ
ช่วย
ช่วยเอาของตัวเองตากอะครับ
ไม่ช่วย
เอ้า ทำไมไม่ช่วยแม่ล่ะ
ไม่ช่วย
ชี้ครับ ตากผ้าครับ
ไม่ตาก
ตากผ้าของตัวเองครับ
ไม่ตาก ไม่ตาก
ตากครับ
ไม่
นี่นะคะ ดู stream เกมไปนะคะ แล้วก็ตากเสื้อไปนะคะ ดูซิว่าเขาทำงานเรียบร้อยไหมนี่เห็นไหมไม้แขวนเรียงทางเดียวกันอย่างที่แม่สอนเป๊ะเลย เก่งมากเลย แล้วตอนนี้เขากำลังจะหนีบกุ้งเกงในของเขาค่ะทุกคน ตากกางเกงใน เย้ เสร็จแล้ว เสร็จงานบ้านแล้ว อ้าว หลุดแล้วลูก หนีบใหม่ หนีบใหม่
ไม่ แล้ว
งานบ้านของอาซีวันนี้เสร็จแล้ว เก่งช่วยแม่ทำงานบ้าน